เปิดใช้งาน baac mobile ธกส และแอปธนาคารอื่น ทำไมธนาคารถึงให้เราปิด WiFi แล้วต่ออินเทอร์เน็ตด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารก่อนเปิดใช้งานแอป สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาคลายข้อสงสัยว่าทำไมเวลาเราเปิดใช้งานแอปธนาคาร ธนาคารถึงให้เราปิด WiFi และเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต สามจี สี่จี ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร โดยเฉพาะแอป baac mobile ธกส และแอปธนาคารอื่นๆ ก็เป็นไปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครแอปธนาคารได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราต่ออินเทอร์เน็ตด้วยสัญญาณ สามจี หรือว่า สี่จี ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร แล้วเปิดใช้งานแอปธนาคารนะครับ ธนาคารจะมองเห็น ไอ พี ของเรา อย่างเช่น มองเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ จะมีคำถามตามมาว่า มองเห็นเบอร์โทรศัพท์แล้วไงต่อ เมื่อธนาคารมองเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ นั่นหมายความว่าธนาคารรู้ว่าเป็นเบอร์ของเราที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ ธนาคารจึงอนุญาตให้เราเปิดใช้งานแอปธนาคารได้นะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาแฮ็กข้อมูลบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับ ถามว่าถ้าใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร ต่ออินเทอร์เน็ต แล้วเปิดใช้งานแอปธนาคารไม่ได้ ระบบแจ้งให้ไปติดต่อธนาคารเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่านะครับ เรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี เค วาย ซี ที่ธนาคารนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชีเงินฝาก โทรศัพท์มือถือ และเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ พร้อมเจ้าของบัญชีคือตัวเราเองนะครับ ไปยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี เค วาย ซี ที่ธนาคารก่อนนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นการฝากข้อมูล หมายเลขโทรศัพท์มือถือ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และใบหน้าของเราไว้กับธนาคารนะครับ เมื่อเรายืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี เค วาย ซี ที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรามาสมัครแอปธนาคาร โดยเฉพาะแอป baac mobile ธกส นะครับ ธนาคารจะมองเห็นเบอร์โทรศัพท์ และหมายเลขประจำตัวประชาชนของเรา ตอนที่เรากรอกข้อมูลผ่านแอปธนาคารนะครับ ธนาคารจึงอนุญาตให้เราสมัครแอปธนาคารได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ธนาคารให้เราสแกนใบหน้าผ่านแอป นั่นหมายความว่า เมื่อเราสแกนใบหน้าผ่านแอปธนาคาร จะมีระบบเปรียบเทียบใบหน้าระหว่างนะครับ ข้อมูลที่เราไปยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี ที่ธนาคาร กับข้อมูลที่เรากรอกผ่านแอป แล้วก็ใบหน้าของเราว่ามันตรงกันหรือไม่ ถ้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขประจำตัวประชาชนของเราและใบหน้าของเรานะครับ ตรงกับที่เราให้ไว้กับธนาคารนะครับ ธนาคารก็จะอนุญาตให้เราสมัครแอปได้นะครับ โดยเฉพาะแอป baac mobile ธกส และแอปธนาคารอื่นๆนะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ สำหรับระบบปฏิบัติการที่รองรับแอปธนาคารขึ้นอยู่กับเวอร์ชันของแอปธนาคารนั้นๆด้วยนะครับ เช่น แอป baac mobile ธกส นะครับ ระบบปฏิบัติการที่รองรับนะครับ Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ขึ้นไป และ iOS เวอร์ชัน สิบสาม ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ให้เราเช็คก่อนว่าโทรศัพท์ของเรามีระบบปฏิบัติการที่รองรับแอปธนาคารที่เราจะสมัครหรือไม่นะครับ ถ้าโทรศัพท์ของเรามีระบบปฏิบัติการที่มีเวอร์ชันรองรับแอปธนาคาร เราก็สามารถสมัครแอปธนาคารได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครแอปธนาคารได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ผมได้มาจากตัวผมเองนะครับ ซึ่งผมก็ทดสอบมาหลายรอบนะครับ ถึงแน่ใจว่าเราต้องทำแบบนี้นะครับ ธนาคารถึงอนุญาตให้เราสมัครแอปได้นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ